การประสบอันตรายและเจ็บป่วยจากการทำงานนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอันเนื่องมาจากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุความประมาท หรือเกิดจากเครื่องมือหรืออุปกรณ์ชำรุดเสียหาย แต่ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใดลูกจ้างสามารถแจ้งการประสบอันตราย หรือเจ็บป่วยจากการทำงานกับสำนักงานประกันสังคม เพื่อให้กองทุนเงินทดแทนเข้ามาดูแลได้ง่ายๆ ผ่านระบบใหม่ e-Compensate ที่ www.sso.go.th หัวข้อ SSO e-Service เพื่อดำเนินการ ซึ่งระบบจะเชื่อมโยงกับสำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ และสถานพยาบาลในความตกลงของกองทุนเงินทดแทนเพื่อให้นายจ้างและลูกจ้าง สามารถแจ้งการประสบอันตรายจากการทำงานและขอรับเงินทดแทน โดยทำได้ง่ายๆ ผ่านขั้นตอนต่อไปนี้ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th ไปที่หัวข้อ SSO e-Service แล้วล็อกอินเข้าสู่ระบบ 2. ไปที่บริการอิเล็กทรอนิกส์ของกองทุนเงินทดแทน นายจ้างเลือกสถานประกอบการ หรือลูกจ้างเลือกผู้ประกันตน 3. นายจ้างหรือลูกจ้างทำการแจ้งประสบอันตรายจากการทำงาน และอัปโหลดเอกสารเพิ่มเติม 4. สถานพยาบาลในความตกลงของกองทุนเงินทดแทน ส่งเอกสารและใบแจ้งหนี้ 5. ตรวจสอบและติดตามสถานะของเรื่องที่ทำการแจ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเท่านี้ก็สามารถแจ้งประสบอันตรายจากการทำงานได้เรียบร้อยประหยัดเวลาลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ได้รับพิจารณาวินิจฉัยการประสบอันตราย และได้รับเงินทดแทนอย่างรวดเร็ว ถือเป็นก้าวใหม่ของการบริการที่ตอบโจทย์สังคมในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th หรือที่ Line @SSO Thai และสายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง เท่านี้คุณก็จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากสำนักงานประกันสังคมแล้วครับ